แต่เด uh, uh ือนเดือนน่ะพุทธพาน่ะกลางเดือนนั่นแหละรู้สึกว่าเขาเขาไม้อ่ะเจ็บเอ่าไม่พุทธพาะแล้วรู้สึกว่าโอ้มันจะไม่ได้กินอ๋ออินทามาสทเมชิมไอชิเมยูสตัมสติกทูเอ่อกรีนอินไซด์บัดเดฟเรียร์คุณน็อตลิส e n จุด not ี e a r พยายามพยายามทำแบบเนี้ยทำให้มันก็ยังอื้ออยู่มันไม่ได้ยินอาชีไม่ได้ทันทีที่นี่แล้วก็ก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็อธิษฐานเรื่อยๆของเจ้าอธิษฐานเพราะเรามีความเชื่อแล้วก็ไปงานของอาาจกันที่ตลาดรอ She went to the festival at R.P. at r ีก็ไปอธิษฐานตอนอาจารย์บอกใครมีโรคไปอะไรก็ให้ขอจากพระเจ้า แม่แ <magical> ม่ช so ื uh, so re really cool. ah. oh, ่อแม่ใหญ่ไ hey, ม่ใหญ่ก็ได้ขอขอมาเรื่อยๆจนเมื่อคืนนี่มก็คือนี่แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่นอนอยู่ที่บ้านคืนพี่เช้าก็เตรียมตัวน้างอะไรเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านที่ฐานรงที่นอนใช่ไหมลูกอะไรก่อนข้างห้องหน้าเดี๋ยนี้ก็ไปอ่านที่ฐานพระองค์เย้าข้าโอ้ลูกมันมันยังไม่ได้หยุดมื่ันก็ยัง

And then I'm going to say a few things. Do you know? Her? Does she know any English? Uh, so we'll say yes. Repeat after me. One. One. Then uh, we'll switch places. You do it in time. <laughs>